คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเฮียป๋องเหมือนเดิมนะวันนี้นะฮะก็อยู่ในเกมโรม่าเหมือนเดิมนะครับผมไม่ไปไหนนะวันนี้เอาทุนมา100 บาทนะครับผม ก็ขอ bet ไปเลยแล้วกัน9 บาทนะ วันนี้ก็ bet สูงหน่อยนะผม โอ้โหยังไม่มาผม โอเค84 บาทล่อไปเต็มช่องเลยฮะสวยงามมา <coughs> ก็มา130 บาทแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ไปเรื่อยๆเลย <coughs> โอ้โหกำไรเริ่มลดแล้วครับผมสิงโตก็ไม่มาเมื่อกี้โอเคเต็มช่องไป54 บาท สวยสวยอยู่นะ คลิปนี้นะผมก็ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีทำตามนะครับผม โอเค มาเรื่อยๆลูก สวยโล่มา โอเคได้ขวานต่อโล่ยังไง โอ้โหโล่ไม่มาผมยังไม่เข้า free spin เลยนะ โอเค ได้เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ ก็มา160 บาทแล้วนะผม โอเค free spin ไปต่อไหมไม่ต่อผมไป4 free spin ครับ โอเค คลิปนี้นะผมใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปนะ โอเคก็ได้มา75 บาทแล้วนะ สวยครับผม ก็เพิ่มเบ็ดไปเลยนะที่15 บาทเลยครับผมไป สูตรนี้นะผมก็ใช้มานานแล้วนะก็ใช้ได้เรื่อยๆเลยนะผมเกมอัปเดตใหม่อัปเดตเก่านี้ใช้ได้ตลอดนะสูตรนี้นะผมก็เอาไปตำกันได้ครับ โอ้โหโบนัสไม่มาทีฮะ เงียบกริบครับตอนนี้ โลมา โอเคได้ขวานอยู่ครับผม โอ้โหโลไม่มาช่อง3นะ โอเคไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้ก็กำไรมา โอเคเรียบร้อยครับผมเข้าโบนัสไปดิ โอ้โห คิดว่าจะเข้าเนื้อนะเมื่อกี้นะ โอเคตามสูตรครับผมขวาซ้ายกลางกลางไป โอ้โหเปิดขวามาได้โล่เลยฮะ ซ้ายไป มาหน่อย มาหน่อยอร่อย โดนด้วยครับผม สวยงามครับ กลางสองทีครับมา โอ้โหโดนโล่ครับผม ไม่เป็นไรเหลืออีกทีนึงครับ สู้ครับผม240ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ไปดาบคู่ เรียบร้อยครับผมโอ้โห540เก็บมาอีก300บาทครับผมเมกาวินไป โอ้โหแล้วสิงโตไม่ฟันด้วยครับเปิดขวาไปอีก โดนไหมโอเคโดนอีกแล้วโอ้โห สุดจัดเลยครับผมสูตรนี้มาอีก300บาทครับผมก็840แล้วนะ โอ้โหสิงโตไม่ฟันด้วยครับผมก็ตามสูตรนะขวาซ้ายกลางกลางไปเรื่อยๆนะผมกลางไป โอ้โหโดนแต่ดาบยัดเข้ กลางซ้ำครับ ดาบอีก โดนอีกแล้วครับผม มาอีก150บาทฮะ เลขสวยมากครับผม990นะ โอเคก็ตอนนี้ก็เก็บมา990บาทนะผมรวมกับของเดิมก็ 1,000 กว่าบาทนะวันนี้ก็ขอพอแค่นี้นะผมก็โอเคนะรายได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมเจอกันใหม่ครับผม